สอบเข้าม สี่ ออกตรีโกณมิติอย่างไร มาดูกันนะครับ โอเค นี่คืออัตราส่วนตรีโกณมิติของสมการ cos เซตาโอ้โห นะฮะ ไม่ให้สามเหลี่ยมอะไรมาเลยนะฮะ ไม่ให้ฟังก์ชันอะไรมาเลยนะฮะ หาว่าตัวนี้ sec กำลังสองลบกับไซน์กำลังสองมีค่าเท่าไหร่ อืม ก็วิธีการนะครับคิดนะครับ ถ้าเราต้องการหา sec เนี่ย sec มันคือส่วนกลับของใคร sec มันคือส่วนกลับของ cos นะฮะ โอ้โห เข้าใจแล้วนะ ดังนั้นถ้าอยากได้ sec นะครับ ก็คงต้องเอา cos หารตลอด เดี๋ยวเราจะเอา cos หารตลอด ทุกตัว cos หารทุกตัว เพราะหนึ่งส่วน cos จะได้ sec มาละได้หนึ่งตัวละ ส่วน cos แล้วนะ ตอนนี้ได้หนึ่งส่วน cos แล้ว อันนี้ก็ตัด cos ไป cos กำลังสองหาร cos ก็เหลือ cos เดียวนะเรายกกำลังสองจับเท่ากับอะไรครับ ตัดกันเหลือเลขห้าอันนี้ก็ต้องจับยกกำลังสองไปนะครับ อืม ได้ทั้งคู่ปั๊บจับยกกำลังสองสองข้าง เสร็จปั๊บก็ใช้สูตรอะไรครับ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองมีสูตรว่าหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะฮะ หน้าคือ cos หลังคือหนึ่งส่วน cos ก็ได้ไปเลยครับ กระจายมากลายเป็น cos กำลังสองเซตาบวกกับสองหน้าหลังสอง cos เซตาคูณหนึ่งส่วน cos เซตาบวกกับหลังกำลังสองก็หนึ่งส่วน cos ยกกำลังสองเซตายกกำลังสองไปเลยนะฮะ เท่ากับยี่สิบห้าไป แต่เนื่องจากนะครับ cos กับ cos ก็ตัดกันไปใช่ไหมอ่า cos ตัด cos ได้เหลือสองอืมมันก็เลยกลายเป็น cos กำลังสองบวกกับอะไรครับสองแล้วบวกกับอันนี้ส่วนกลับของ cos ก็คืออะไรครับ ก็คือ sec แต่ไม่ใช่ sec ธรรมดา sec ยกกำลังสองด้วยนะเท่ากับยี่สิบห้าแล้วครับ อืม อยากได้ sec ลบไซน์อ๋อ เรามีสูตรในการเปลี่ยนไซน์เป็น cos นะครับ ก็คืออะไรฮะ รู้ไหม เอกลักษณ์ตรีโกณมิติ เอกลักษณ์ตรีโกณมิตินะครับ สูตรว่าไงนะฮะ มีไซน์กำลังสองบวกกับ cos กำลังสองนะฮะ บวกกันต้องได้หนึ่งเสมอ ถ้าอยากได้ cos ใช่ไหม cos สามารถเปลี่ยนเป็นไซน์ได้นะครับ ก็เอาหนึ่งตั้งย้ายไซน์ไปลบหนึ่งตั้งลบไซน์กำลังสองนั่นเองนะครับ ก็เป็นหนึ่งลบไซน์ยกกำลังสองเซตาบวกกับสอง sec กำลังสองเท่ากับยี่สิบห้านะ เป้าหมายคืออยากได้ sec กำลังสองเอามาไว้ก่อนนะ ลบใคร ลบกับไซน์กำลังสองใช่ไหมฮะ อ่าได้แล้ว อันนี้ยี่สิบห้าตั้ง อันนี้หนึ่งกับสองบวกกันได้สามย้ายมาลบ ดังนั้นข้อนี้คำตอบคือยี่สิบสองนั่นเอง โอเค